Wow.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเอมี่และน้องจัสตินอีกแล้วนะคะ
Gentleman. เออ
วันนี้เอมี่จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในสวนสุขภาพค่ะทุกคน น้องจัสตินก็ออกกำลังกายใหญ่เลยนะคะ ดูสิฟิตมากเลย
Run.
คราวนี้ก็ถึงตาแม่มันออกบ้างนะทุกคน มาบริหารเอวกับเอมี่กันค่ะทุกคน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนโชว์มือขึ้นโบกไปมา อ้าวไม่ใช่ ต้องเอามือจับนะคะทุกคน ไม่งั้นร่วงแน่นอนค่ะ เอมี่ก็ออกกำลังกายไปด้วยดูลูกไปด้วยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำเต็มที่หรอกค่ะ เดี๋ยววิ่งตามจับลูกก่อนนะคะทุกคน
เออ เออ อ่ะ No, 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 don't put fingers in there. เออ Yeah.
เขาก็จะวนเวียนอยู่กับเครื่องออกกำลังกายทั้งหลายนี่แหละค่ะทุกคน ออกจากอันนึงก็ไปอีกอันนึงนะคะทุกคน แม่ก็เลยต้องวิ่ง
เห็นไหม
ตามเลยค่ะ
One, two, three.
เพราะว่ากลัวเขาจะได้รับบาดเจ็บเนาะ เพราะว่าส่วนมากอ่ะ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร โลหะนะคะ อืม มันเป็นเหล็กเนาะ ถ้าเกิดเขาขึ้น แล้วเขาตกลงมาก็อาจจะ เอ่อ บาดเจ็บได้นะทุกคน อืม อาจจะเจ็บตัวได้ และนี่ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายอีกอันนึงนะคะ ที่เอมี่ลองทำแล้วรู้สึกว่าสนุกดีค่ะทุกคน อืม
Be careful.
มันได้บริหารช่วงแขนแล้วก็ขานะคะทุกคน แต่ก็ทำได้ไม่นานนะคะทุกคน ต้องตามจับลูกอีกแล้วล่ะค่ะ เขาก็จะวิ่งรอบสนามนี่แหละค่ะทุกคน และแล้วเอมี่ก็ไปเจอดอกลีลาวดีนะคะทุกคน เอมี่ชอบมากๆเลยดอกลีลาวดีนะคะทุกคน มันสีขาวแล้วก็เอมี่รู้สึกว่ามันสวยค่ะ ความรู้สึก ความรู้สึกมันไม่รู้บอกไม่ถูกนะคะ แต่เห็นแล้วชอบค่ะทุกคน เอมี่ก็จะชอบเอามาทัดหูนะคะ อืม ทัดหูแล้วดูสวยยังไงไม่รู้ <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นต่าง คอมเมนต์ได้เลยค่ และนี่ก็คือสนามเบตองนะคะทุกคน สนามเบตองเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ กีฬาชนิดนี้นะคะทุกคน ส่วนมากที่เอมี่เห็นเนาะ ทุกครั้งเลยเอมี่ก็จะเห็นคนที่ เอ่อ เอมี่ไม่อยากจะเรียกว่าคนแก่เนาะ เอมี่ขอเรียกว่าผู้สูงวัยแล้วกันนะคะ ผู้สูงวัยเขาจะชอบมาเล่นกีฬาชนิดนี้ค่ะทุกคน กีฬาเบตองนะคะ เอมี่คิดว่ามันต้องใช้สมาธิสูงค่ะ เวลาที่เขาเล็งลูกนะคะ แล้วก็เล็งตรงจุดที่เขาจะต้องโยนแล้วก็ให้มันหยุดในจุดที่พอดีนะคะ อืม เอมี่คิดว่าคนวัยเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดละค่ะ แล้วนี่เจ้าตัวขี้ดื้อของเรานะคะ ก็จะเดินวนรอบสนามรอบต้นไม้อยู่นี่แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็คือต้นโพนะคะทุกคน เป็นต้นโพที่ใหญ่มากๆเลย เอมี่นั่งเฝ้าลูกอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเย็นสบายมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน แล้วก็เป็นต้นโพที่ใหญ่ อืม เอมี่ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ และแล้วที่สุดท้ายที่เรามาก็คือทะเลนี่เองค่ะทุกคน เราก็มาจบที่ทะเลทุกครั้งเลยนะคะทุกคน ต้องได้มาค่ะ วันไหนไม่มาเนี่ยนะคะ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะคะทุกคน น้องจัสตินต้องได้เล่นน้ำนะคะทุกคน เพื่อจิตใจที่ชุ่มฉ่ำนะคะ มาฟังคลื่นทะเลไปด้วยกันค่ะทุกคน คลื่นทะเลมันบอกว่าสู้สู้ กว่าจะผ่านพ้นไปแต่ละวันนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเล่นอะไรบ้างนะคะ พาลูกเล่นอะไรบ้างเนาะ กว่าจะผ่านไปแต่ละวี่ละวัน หนึ่งวันก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันกับเอมี่หรือเปล่าคะ ทำอะไรกันบ้าง เล่าสู่กันฟังได้นะคะทุกคน วันนี้เอมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน โชคดีมีความสุข สนุกกับชีวิตนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ